สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเวลา 5:30นะคะ พี่อ้อยอยู่ในครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ในครัวนะคะ กำลังเตรียม จะผัดหอยลาย ผัดผัวเบื่อค่ะ เห็นหอยลายแล้วมันน่าทานจังเลยนะคะ หอยลายตัวขนาดพอดีพอดี แล้วผัดง่ายค่ะ ผัดใส่น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ จะทำให้อร่อยเลย ผัดใส่เต้าเจี้ยวนิดๆนะคะ โอเค <coughs> งานนี้พี่อ้อยก็จะมาเริ่มทำเลยนะคะ <coughs> ค่ะ เริ่มทำเลย <coughs> เสียงแหบเลย มันจะเป็นหวัด ค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ น้ำมันถ้าจะเยอะกว่า เยอะเกิน เยอะเกินก็ไม่อร่อยค่ะ มันเลี่ยน ตัดออกซะบ้าง นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะ กระเทียมต้องใส่เยอะๆค่ะนะ ผัดหอยลายต้องใส่เยอะๆกระเทียมแล้วก็ใส่พริกแดงเขาเรียกว่าพริกจินดา เพื่อให้มันมีสีสันนะคะ จ้ะ ผัดหอยลายไม่จำเป็นต้องใส่หมูใส่เนื้ออะไรทั้งสิ้นนะคะ ผัดหอยลายก็คือผัดหอยลายนั่นแหละค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สบายสบาย สไตล์มยุรา ค่ะ อ่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ ผัดเพื่อให้มันหอมค่ะ ไฟกลางนะคะ ไฟแรงก็ไม่ได้อ่อนก็ไม่ได้ต้องไฟกลางๆค่ะนะคะ ผัดให้หอมค่ะกำลังหอมขึ้นมาเลยนะคะ หอมฉุยเลย หอมมากหอมมาก ปิดฝาสักหน่อยค่ะ หอยจะได้อ้า ไฟแรงหอยจะได้อ้า ไฟอ่อนหอยหุบค่ะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว ก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ไม่มากนะคะ น้ำตาลอย่าใส่เยอะ ใส่พอปลาแรมปลาแรม ค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกนะคะ จัดจ้านเลยค่ะ น้ำพริกเผา อร่อยเลยค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ สำหรับพี่อ้อยถนัดทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ค่ะ สงสัยจะเจอแต่หอยบริสุทธิ์นะเนี่ย หอยอ้าน้อยมากเลย อันที่จริงมันต้องอ้าเยอะๆนะ ใส่โหระพาเยอะๆค่ะนะคะ ใส่ใบโหระพาเยอะๆเลย โอเค อร่อยอร่อยอร่อย ค่ะ บรรยายไม่เก่ง จะเหยาะน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เค็มค่ะ แสดงว่าฟันเต้าเจี้ยวเยอะไป แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในความรู้สึกพี่เค็มแต่คนอื่นเขาจะพอดีนะ ทานกับข้าวมันจะพอดีเลยค่ะ ถ้ามีข้าวมานะคะ ก็จะพอดี เอาละค่ะ นี่นะคะ เต็มกระทะเลย นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ นะคะ อร่อยเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ